สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง CGM โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ ส่วนนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับอ่าเห็นเป็นลูกยางทั้งเจ็ดแบบนี้เนี่ยแน่นอนนะครับจะพูดถึง คนกลุ่มใดไปไม่ได้นะครับก็จะพูดถึงน้องคนหนึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยแหละนะครับก็คือเหล่าลูกยางสมาชิกรุ่นที่สองของวง CGM โฟร์ตี้เอท นะครับแล้วก็ตอนนี้น้องก็ เติบโตเรียกว่าเกินลูกยางไปเยอะแล้วนะครับก็ เป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือน้องลูกเกดพิมรพัฒน์สุวรรณน้อยสมาชิกรุ่นที่สองของวง CGM โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ กัปตันวง CGM โฟร์ตี้เอท คนปัจจุบันด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โห ถ้าเทียบกับ ตอนแรกที่น้องเข้าวงมาใหม่ๆยังไม่ได้มี ประสบการณ์การเป็นไอดอลแบบ โฟร์ตี้เอท Group อะไรเลยอาจจะมีประสบการณ์ทางวงอื่นมาก่อนก็ว่ากันไปใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โห น้องเติบโตขึ้นมาเป็นแบบผู้นำของวงเรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าชื่นชม มากๆนะครับแล้วก็ เรื่องราวของน้องลูกเกดที่จะพูดถึงวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับช่วงชีวิตที่ผ่านมาของน้องนะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็เกิดขึ้นจากอันดับที่ สามสิบ ในงาน General Election ที่น้องได้มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าอ่ะ ผมที่ดูสดๆอยู่ในตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกช็อกอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าอันดับน้องลดลงเยอะมากๆนะครับแต่ ผมก็รู้สึกว่าไอ้ตัวอันดับอะไรเนี่ยมัน มันไม่สำคัญหรอกครับมัน ผมรู้สึกว่าเราผูกพันกับน้องรักเอ็นดูน้องมากกว่าที่จะ เอาเลขอันดับอะไรตรงนี้มามาตัดสินและนะครับผมผมชื่นชมน้องลูกเกดเอ็นดูน้องลูกเกดมากๆใน หลายๆเรื่องนะครับอ่ะเรื่องแรกเลย เอาง่ายๆนะ คอนเสิร์ต Battle of Legacy ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า ลูกเกดเนี่ยเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญของคอนเสิร์ตนี้เลยก็ว่าได้นะครับคิดว่าน้องน่าจะมีส่วนร่วมในการ produce คอนเสิร์ตนี้อยู่แน่ๆอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าอ่ะเขาก็ไม่ได้มีใครบอกเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนนะว่าใคร produce นะแต่ก็รู้สึกว่า อ่ะในเมื่อฝั่ง CGM โฟร์ตี้เอท ไม่มีพี่ลีนะไม่มีพี่ออมแล้วเนี่ย น้องมันก็น่าจะเป็นน้องนี่แหละที่คอยดูแลตรงนี้ใช่ไหมครับของฝั่ง CGM โฟร์ตี้เอท ส่วนฝั่ง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท จะเป็นฮูปเป็นพี่เชอร์อะไรก็ว่ากันไป นะครับแล้วก็ น้องลูกเกดก็ทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้ของฝั่งในส่วนของฝั่ง ซี จี เอ็ม เนี่ยมันกลมกล่อมมากๆจริงนะครับแต่ละเพลงแต่ละ อะไรหลายอย่างที่เลือกมาเนี่ยโอ้โห ประทับใจมากๆ แล้วก็จัด member ได้ลงตัวจริงๆนะครับ รวมถึง ในเพลง รวมเพลงที่รวมทั้งสองวงเพลงใหญ่ด้วยก็คือเพลงดาเรโนะ นะครับ ที่โอ้โห สุดจริง ตอนผมดูอยู่ตรงนั้นนะถึงแม้ว่าแบบผมจะนั่งอยู่ไกลสุดเนาะแถวหลังสุดเลย แต่ผมก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของเพลงนี้มากๆอ่ะคือไอตอนดาเรโนะที่มันเป็นเพลงปกติที่ตอนที่ลูกเกดชนะจีเออไม่ใช่ชนะจีได้อันดับที่สิบเจ็ดใน จี อี ครั้งที่แล้วแล้วทำออกมาเนี่ยน้องก็แบบ เฉิดฉายมากๆอยู่แล้วในฐานะ center ใช่ไหมครับ แล้วก็เนี่ยน้องก็เลือกเพลงนี้ให้มาเต้นรวมกัน อีกครั้งทั้ง บี เอ็น เค ทั้ง CGM48 ครั้งแรกด้วยไม่ใช่อีกครั้งนะครับ แบบโอ้โหมัน มันดูแบบ ยิ่งใหญ่มากๆจริงดูแล้วแบบโอ้โห ว้าวว้าวว้าวไม่แพ้กับตอนที่เอ่อครั้งก่อนนู้นที่สองวงร้องรวมกันในเพลง Pioneer เลยนะครับ ในคอนเสิร์ต Battle เนี่ยมา Battle อีกครั้งก็ในเพลงดาเรโนแทนก็ ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วน้องก็ยังคงเป็น center ที่ ทำสะกดผู้ชมได้อยู่หมัด อีกเช่นเคยนะครับ ก็ชื่นชมใน ฝีไม้ลายมือความสามารถของน้องลูกเกดมากๆจริงๆนะครับ น้องเจ๋งมากๆนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ มาถึง ใน เขาเรียกว่า เรื่องต่อมานะครับ ในเรื่องของการเต้น performance บนเวทีเนี่ยมันชัดเจนมากๆอยู่แล้วว่าน้องลูกเกดเฉิดฉายขนาดไหนนะครับ คราวนี้ก็มาเรื่องของ เสียงร้องกันบ้างนะครับ ผมว่า หลายๆคนน่าจะประทับใจในตัวน้องลูกเกดในเรื่องของการร้องเพลงเนี่ย เราที่เราเห็นชัดๆน่าจะตอนที่เป็นคอนเสิร์ต battle ครั้งที่แล้วนะครับ ที่น้องออกมาร้องเพลง มาตะอานาตาโตโกโตโอคันไกเตตะที่น้องมาอยู่สร้างบาร์สร้างมาตรฐานไว้สูงมากๆในฐานะ center original ทางฝั่งไทย นะครับ แล้วก็น้องลูกเกดก็นำเพลงนี้มาร้องอีกครั้งในคอนเสิร์ต battle ครั้งที่แล้ว ซึ่งถือว่าตอนนั้นน้องหน้าใหม่มากๆนะครับ แล้วก็ทำให้เห็นเลยว่า โอ้โหน้องเฉิดฉายเปล่งประกายจริงและมีความสามารถด้านการร้องเพลงสูงมากๆจริงๆนะครับ คนคนเดียวสะกดคนทั้งฮอ ได้อยู่อ่ะคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แต่น้องลูกเกดก็ทำได้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงไปร้องอีกทีในงาน นิปปอนฮาคุปีก่อนนู้นด้วยนะครับ ที่ ก็ยังคงสะกดคนทั้งฮอได้อยู่มาอีกเช่นเคยนะครับ ถ้า มิวสิก ทำมิวสิกกี้ไว้แบบไหนลูกเกดก็ทำมาตะไว้แบบนั้นนั่นแหละนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องของเสียงร้องของน้องลูกเกดมันก็ยังมีให้เห็นกันอีกเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนักด้วยสไตล์ของเพลง CGM48 ไม่ได้เน้นร้องเดี่ยวมากเกินไปอะไรยังไงนะครับแต่ว่า สิ่งนี้ แฟนคลับรู้แฟนคลับเห็นอยู่ตลอดว่าน้องลูกเกดร้องเพลงได้เจ๋งแค่ไหนนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่แฟนคลับเท่านั้นนะครับคุณครูเองที่สอนน้องลูกเกดมากับมือเนี่ย เขาก็เห็นความสามารถของน้องลูกเกดตรงนี้นะครับก็คือครูเอครูแมน ก็เชิญน้องลูกเกดไปร้องในเพลง เธอยังเป็นคนเดิมที่ ลงในช่องทาง สื่อ อ ของครูนะครับเป็นคลิปสั้นๆเพื่อโปรโมทเพลงของวงละอองฟองนะครับซึ่งผมดูแล้วก็รู้สึกว่า โอ้น้องลูกเกดเจ๋งมากๆคือเราก็ฟินอยู่แล้วที่แบบครูเชิญ เด็กๆไปร้องอ่ะแต่ว่า พอเป็นน้องลูกเกดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โห นี่ละเว้ยกัปตัน CGM48 นะครับเป็น คือ ทำหน้าที่ได้ดีจริงๆแบบโอ้ น่าภาคภูมิใจมากๆนะครับภาคภูมิใจ จริงๆมากๆนะครับอธิบายไม่ถูกเลยอะแต่แบบ ชอบมากจริงกับคลิปที่น้องลูกเกดร้องเพลงกับครูเอครูแม่นะครับไปหาดูกันได้เนาะ แล้วก็มาอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะพูดถึงในวันนี้นี่แหละก็คืออันดับที่สามสิบของน้องนะครับก็ อย่างที่บอกไปว่า ก็ค่อนข้างช็อกพอสมควรที่ประกาศชื่อน้องมา เร็วเกินไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็ทราบกันดีว่า จี อี มันเป็นเรื่องของ การใช้เงินโหวตซึ่งมันควบคุมอะไรกันไม่ได้อยู่แล้วก็ น้องลูกเกดก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจอะไรไปนะว่าแบบเออ อันดับตกหรืออะไรหรือเปล่ามันมันควบคุมอะไรไม่ได้จริง นะครับมันมันเป็นเรื่องของ นั่นแหละควบคุมอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมประทับใจในตัวน้องลูกเกดมากๆเลยคือแบบ น้องก็รู้สึกว่าเออน้องเป็นถึงกัปตัน CGM48 แต่ว่าเอออันดับมันลงตกลงมาอะไรเงี้ยเราเราก็เข้าใจความรู้สึกน้องนะ แต่ก็อยากจะบอกให้น้องรู้ไว้ว่า หนูเป็นกัปตัน CGM48 ที่ยอดเยี่ยมมากๆ จริงๆนะครับคือพี่เข้าใจเลยว่าแบบเอ้ยหนูกดดันแน่ๆเพราะว่ากัปตันคนก่อนอย่างแคปออมเนี่ยพี่ออมเนี่ยเขาเขาทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆจริงๆเป็นผู้นำ สุดๆดูแลทุกคนดีสุดๆแล้วหนูต้องมารับช่วงเดินต่อมันมันไม่ใช่ง่ายเลย นะครับ แต่หนูก็เจ๋งมากๆจริงๆนะครับใช้เวลานิดเดียวอะทำให้แบบ member รุ่นที่หนึ่งที่เขาประสบการณ์ในการเป็นไอดอลเยอะกว่าหนูหลายปีเนี่ยยอมรับในตัวหนูได้แล้วหนูก็ เอ่อเคารพพี่ๆเหมือนเดิมทั้งที่แบบหนูมีตำแหน่งที่ใหญ่กว่าแล้วแต่หนูก็ยังแบบ ให้เกียรติทุกคนที่เป็นรุ่นหนึ่งเหมือนเดิมรวมถึง รุ่นสองด้วยกันหนูก็ยังเป็นที่พึ่งพาเป็นที่โตที่พึ่งพาได้ของทุกคนเสมอแล้วก็ เด็กๆรุ่นใหม่ ที่ก้าวเข้ามาในวงไม่ว่าเป็นรุ่นสามรุ่นสี่เองเนี่ย หนูก็ดูแลอย่างดีแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดี ให้ทุกคนได้ปฏิบัติตามต่อแล้วก็หนูก็ คอยดูแลทุกคนได้อย่างดีเสมอเอา ในในแบบของหนูอะพี่จำได้ว่าแคปออม บอกว่าไม่ต้องเอาพี่เป็นต้นแบบให้ทำตามสไตล์ตัวเองแล้วพี่ก็สังเกตอยู่ว่า หนูก็ทำหน้าที่เป็นกัปตันตามสไตล์ของตัวเองจริงแล้วมันก็ออกมาดีมากๆในข้อจำกัดที่มัน เยอะมากๆแล้วหนูทำได้ขนาดนี้เจ๋งมากๆแล้วแล้วก็ ดูตำแหน่ง center ที่หนูเพิ่งเป็นเนี่ยเข้าสู่เซนเดินดู Love Me เนี่ยน้องก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมมากๆจริงๆก็ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเสียใจไม่ต้องอะไรเลยนะครับภูมิใจในตัวเองเยอะๆ ภูมิใจ ให้สุดๆเลยว่าหนูเป็นกัปตันวง CGM48 ที่ ยอดเยี่ยมมากๆจริงๆและ ทุกคน เขาจะไม่ทิ้งหนูไปไหนแน่นอนเขาจะคอยเป็นกำลังใจให้หนูไปจนสุดเส้นทางแน่นอนนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ